ต้อนรับสู่ช่องบอสมีมแล้ววันนี้เราจะมาไปเดินไปบ้านตากัน นี่ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับยูช่องอะไรครับ
ยูเกมเมอร์ฝากไปกดติดตามด้วย
ให้ถึงหนึ่งล้านและช่องบอสมีมให้ถึงหนึ่งล้าน เจอ นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวครับซอยผมอะเดี๋ยวซูมให้ดู
ผมจะพาไปแนะนำของหลังบ้านตากันก่อนใช่ปะ
อ่าแค่นี้แหละ ถ่ายมั่วไปมั่วไปหมด
บอส
ไอ้นวด ถามเองท้าทายอำนาจอ่าอย่ากัดไอ้อย่ากัดชิบหายเลย ใช้
เงาอ่ะ
รองเท้าแตะ ยินดีไอ้นวด เนี่ยแล้วกูถ่ายลงแม่งเลยหมาไอ้สัตว์ ไอ้นวดไอ้เนาะไอ้หลง เห่ามันนั้นกูเรียกตามมันนั่นน่ะแล้วจอบอยู่ใกล้ๆอืม บอก
ใส่รองเท้า
บอกเลยไอ้นวลมึงไม่รอดแน่
เราจะไปแนะนำของหลังบ้านตากันก่อนคือตรงตู้นั้นใช่ไหมบอส
ใช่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  นี่แล้วนี่คือคลองบ้านผมรถใช้ไม่รู้แล้วก็ตาผมนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ตาผมนะครับ
เราจะไปหลังบ้านกันไปแนะนำของ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องยูโรเกมให้ถึงสองล้าน กดช่องพิมพ์ดาวันให้ถึงหนึ่งล้าน เพราะไอบีมันอยู่ในช่องค่ะ เฮ้ยวันนี้นี่ครับจักรยานผมอ่ะผมได้มาตอนวันเด็กใครได้แบบเนี้ยแปลว่าคุณโชคดีมาก แปลว่าคุณโชคดีมากอ่ะโคตรโชคดีอ่ะ นี่รถพ่อ
นี่นะครับคือ
นี่รถพ่อผมครับนี่รถพ่อผมจะถาม
คือ แล้วทำไมพังงั้นอ่ะ
รู้ว่าทำไมมันพังขนาดนั้นทุกคนอยากรู้ไหมใช่ครับผมพ่อผมโดนรถชนแบบมอไซค์กับมอไซค์แหละ แต่เขาไม่เป็นไรเขาเขาเอามาตะ ดูเขาคนไหลอ่ะ และนี่ครับบ้านตาเราก็เหรอเอามารีวิวนะครับ ดูครับ ไอ นี่ครับผม
มาแนะนำตู้นี้ก่อนครับมาดูมา
นี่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  นี่เครื่องนี้ แล้วก็รุ่นอะไรไม่รู้ทุกคน ออกเองผม ซูมให้ดู โอเคแล้วก็ ไอ้เครื่องนึงผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเครื่องอะไร ใครๆก็รู้ Apple เออนี่หว่า ใครใครใครสต็อปวะ
ไม่รู้
โอ้ยทำไปทั้งหมดมีอะไรวะ
อ้าวมัน stop เหรอ
เออ เนี่ยครับ Lady go
เอาไปได้เหรอ
ชักเยอะชักเยอะ
ได้เหรอ
ได้ได้ ไอ้ยี่แตกเลย อ่ะอ่ะ อ่ะดึงดึงนะดึงนะดึงนะหนึ่งสองสาม เอ้ยอย่าอย่าอย่า
อ่ะถอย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 
ไม่ต้องไปสนใจใครสักคนนะครับ เฮียอย่างน่ากลัว มีปืนกลอยู่สัก ปืนกลช่วยด้วย อืด เฮ้ยเจอปืนกล จากกำลือครับ โดนโอเค ไม่สาวาบ เอาอะ หือ ขโมยขโมยเว้ย เนี่ยแล้วเราก็จะเผาแต่เผาขยะสิ่งไม่ดีนะครับห้ามเผาครับ ขอโทษกล้องตรงนั้นที่มันคุณภาพแย่ เอาแต่งครับทำแบบนั้นได้ไหมล่ะ ก็ซับ ไม่นั้นโดนบ้อง กดหรือยัง ยังไม่กด